อย่างที่เคยเล่าสู่กันฟังไปนะครับว่าอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันนี้นะครับการกดเลขรหัสจึ๊ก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 เนี่ยอาจจะไม่มีก็เป็นจริงแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวนี้การสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed หรือว่าอินเทอร์เน็ตแบบราคาสวยๆราคาดีๆถึงแม้ว่ามันจะจำกัดปริมาณก็ตามทีเถอะ ก็ยังเป็นแพ็กเกจที่ราคาน่าสนใจและก็น่าสมัครอยู่ดีนั่นเองนะครับและแน่นอนละครับยุคสมัยนี้มันก็ต้องสมัครผ่านแอปต่างๆนั่นเองนะครับการกดเลขรหัสเนี่ย บอกคุณผู้ชมเลยว่าผมเดาทางถูกจริงๆนะมันจะไม่มีแล้วนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะสมัครอินเทอร์เน็ตที่น่าสนใจตัวหนึ่งครับผ่านแอป 2i Service นะครับซึ่งแพ็กเกจตัวนี้เป็นราคาเบาๆประหยัดมากๆเลยสำหรับผมนะคนอื่นเนี่ยอาจจะได้แพ็กเกจที่แตกต่างกันออกไปครับแล้วแต่ระบบเนี่ยจะสุ่มให้แล้วแต่ระบบจะเลือกคัดสรรโปรมาให้เฉพาะคุณโปรแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปจัดแพ็กเกจราคาประหยัดใน 2i Service กันดีกว่านะครับไปเลย นี่ผมจะให้ดูกันก่อนนะครับอย่างที่พูดไปนะครับว่าสำหรับiPhone แล้วเนี่ยยังไม่มีการอัปเดตแอปพลิเคชันใดๆนะครับนี่ผมให้ดูก่อนเลยนะมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมๆอยู่นะครับส่วน Android เนี่ยก็อัปเดตแอปพลิเคชันไปแล้วนั่นเองนะครับนี่ผมให้ดูกันเลยนะเห็นไหมหน้าตามันจะเปลี่ยนไปนะครับโดย ด้านซ้ายนี่อัปเดตแล้วนะครับด้านขวายังไม่ได้อัปเดตนะของ iPhone เนี่ยยังไม่มีการอัปเดตนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีการอัปเดตใดๆนะแอปพลิเคชันยังไม่มีการอัปเดตใดๆส่วนใครที่ไม่มีแพ็กเกจดีๆเลยนะครับผมแนะนำให้อัปเดตนะ เพื่ออาจจะได้แพ็กเกจดีๆนั่นเองนะครับส่วนใครที่เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วมันมีแพ็กเกจดีๆอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วมันมีแพ็กเกจดีๆอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่เห็นไหมครับแพ็กเกจ4เมกะบิตนะครับ30กิกราคา93บาทเองเห็นไหมครับนี่มีค่าโทรนะครับแล้วก็ไม่มีค่าโทรเรามาดูแบบมีค่าโทรสิมีค่าโทรก็นี่ครับฟรี ทุกเครือข่ายเลยทุกคนเฮ้อเจ๋งมากเลย100 เดียวเองเห็นไหมครับถ้ามันมีแพ็กเกจดีๆอย่างนี้อยู่นะครับแล้วมันเป็นเวอร์ชันเก่าก็อย่าเพิ่งอัปเดตนะให้สมัครเน็ตกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสมัครตัวนี้นะครับมีค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับ100 เดียวทุกเดือนต่ออายุอัตโนมัติทุกเดือนนะครับส่วนที่ใครอัปเดตไปแล้วนะครับว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะได้แพ็กเกจดีๆนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ ตอนที่ผม บอกเล่าสู่กันฟังเมื่อคลิปที่แล้วครับมันจะเป็น15เมกะบิตครับแต่ตอนนี้เขาอัปเกรดให้มันเป็น20เมกะบิตครับเห็นไหมฮะ327 บาทครับแล้วก็จะมี30เมกะบิตมาด้วยรอบที่แล้วไม่มีนะรอบที่แล้วมีแค่15นะครับเดี๋ยวเรามาสมัครกันดีกว่านะ โอเคหลังจากเติมเงินไปแล้วนะครับแพ็กเกจได้เปลี่ยนกันไปอีกแล้วครับเปลี่ยนต่อหน้าต่อตาเลยทุกคนที่ ก็มี4เมกะบิตครับ60กิกเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็4เมกะบิต30กิกไม่มีค่าโทรแล้วก็มีค่าโทรครับส่วน 2.5 หายไปแล้วนะครับ <laughs> มันเปลี่ยนเร็วทันใจจริงๆเลยนะเห็นไหมครับมันเปลี่ยนแบบปุ๊บแต่ว่ามันก็ยังมี อันเดิมอยู่ผมจะซื้ออันเดิมนะครับนี่แล้วก็มียอดเงินตรงนี้ผมต้องรีบกดเลยครับปุ๊บ เดี๋ยวมันหายนะครับ <laughs> ปุ๊บ ขอบคุณที่ใช้ นี่นะครับ ปุ๊บเรียบร้อยครับได้มาแล้วนี่ปุ๊บโอ้ยก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือ iPhone นะครับนะตอนนี้นะยังไม่มีการอัปเดตใดๆนะครับแอปพลิเคชันยังอยู่เดิม <laughs> ยังไม่มีการอัปเดตนะครับส่วน Android เนี่ยก็มีการอัปเดตอะไรเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใคร มีแพ็กเกจดีๆนะครับในแอปเวอร์ชันเก่าอยู่ก็จัดได้ก็จัดไปนะครับถ้าเกิดว่าเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยแพ็กเกจมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ตาม <laughs> อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้อย่างที่ผมเติมเงินไปใช่ไหมพอเติมเงินไปปุ๊บแพ็กเกจเปลี่ยนเลยทุกคนโอ้โหสุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแพ็กเกจของคุณผู้ชมเนี่ยในเวอร์ชันเก่าไม่สวยเลยนะครับก็อัปเดตไปเลยนะครับรีบอัปเดตเลยก็ลองดูว่าในแต่ละวันเนี้ยระบบเนี่ยจะจัดแพ็กเกจอะไรให้เราบ้างนะครับถ้ามันดีถ้ามันสวยก็จัดนะครับถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่สวยก็ให้ผ่านไปนะครับไม่ต้องไปจัดก็ได้นะรอแพ็กเกจตัวใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับสมัครรายวัน9บาท9กิกไปก่อนก็ได้ใช้งานไปชั่วครั้งชั่วคราวก่อนก็ได้แล้วรอ สวยๆก่อนนะครับช่วงนี้ก็ ไม่ใช่ในแอป True iService นะครับแต่ว่าในแอปTrue ID เนี่ยก็หน้าตาก็เปลี่ยนไปเช่นกันนะครับหน้าตาสละสลวยเหมือนกันเลยนะครับสวยเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานได้ลื่นขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับก็สละสลวยขึ้นครับแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นไม่อืดนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครสนใจอินเทอร์เน็ตไม่อั้นหรือว่าอินเทอร์เน็ตปริมาณที่มันราคาสวยๆก็ลองดูในแอป True iService ก็แล้วกันนะครับและถ้าเกิดว่ามันมีอะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยหรือว่ามันมีเลขรหัสอะไรตัวใดตัวหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็ จะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟังกันอีกทีก็แล้วกันนะครับในช่วงนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลยโคตรโคตรเร็วมาก ปรับตัวแทบไม่ทันกันเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนละสวัสดีจ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว